สวัสดีครับ สวัสดีท่านคณาจารย์และก็เพื่อนๆนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้ผมครับคุณครูกวินหยดย้อยหนุ่มหน้ามนคนหน้าตาดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่นี่ครับ โรงเรียนบ้านโป่งน้อยนะครับ วันนี้ผมมีนัดสัมภาษณ์กับพี่ชายที่น่ารักของผมนะครับ ท่านผู้อำนวยการชูศักดิ์เนียมทองนะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่โรงเรียนบ้านโป่งน้อยแห่งนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ โรงเรียนบ้านโป่งน้อยแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าของโรงเรียนบ้านโป่งน้อยกันแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาท่านผู้อำนวยการด้านในโรงเรียนกันนะครับ ไปแล้วครับ ตามผมมาครับ เชิญนะครับ ไปเลย ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาสู่โรงเรียนบ้านโป่งน้อยของเราแล้วนะครับ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่นี้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องมีเกราะป้องกันนะครับ นั่นก็คือขออนุญาตสวมหน้ากากนะครับ เพื่อป้องกันตัวเองนะครับ แล้วก็ป้องกันผู้อื่นในการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในยุคนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับ ทุกท่านพร้อมหรือยังครับ ไปพบกับท่านผู้การชูศักดิ์จำทองด้านในโรงเรียนกันเลยครับ เชิญครับผม ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงโรงเรียนบ้านโป่งน้อย คุณครูที่นี่เขาบอกว่าใครที่เดินทางมาถึงโรงเรียนบ้านโป่งน้อยแล้ว ไม่ได้เช็คอินที่ป้ายโรงเรียนบ้านโป่งน้อยแสดงว่ามาไม่ถึงโรงเรียนบ้านโป่งน้อยครับ ดังนั้นผมขออนุญาตเปิดหน้าหล่อๆของผมนะครับ ถ่ายภาพเช็คอินกับจุดเช็คอินของโรงเรียนบ้านโป่งน้อยเพื่อแสดงว่าเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ รอคอยผมสักครู่เดียวนะครับ พร้อมแล้วครับท่านผู้อำนวยการชูศักดิ์เนียมทองรอกับเราอยู่แล้วในห้องทำงานของท่านครับ ตามผมมาเลยครับ จะพาไปพบกับท่านผู้อำนวยการชูศักดิ์เนียมทองครับ เชิญครับ ตอนนี้ครับเราเดินทางมาถึงห้องทำงานของท่านผู้อำนวยการชูศักดิ์เนียมทองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในไปพบกับท่านผู้อำนวยการด้วยกันครับ ตามผมมาเลยครับ เชิญครับ ขออนุญาตครับ
ครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ผอ.ครับผม
ครับเชิญนั่งนะครับ
วันนี้นะครับขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการชูศักดิ์ เนียมทองนะครับ
ครับยินดีครับ
ประเด็นคำถามข้อที่1นะครับอยากจะสอบถามท่านผอ.ครับถึงประสบการณ์การทำงานของท่านผอ.ที่ผ่านมาครับว่าท่านผอ.มีประสบการณ์ในการบริหารนำพาโรงเรียนบ้านโป่งน้อยนะครับไปสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 อย่างไรบ้างครับ
คือถ้าพูดถึงประสบการณ์ของการทำงานนะขออนุญาตย้อนหลังไปหา สมัยที่ตัวเองได้เป็นครูผู้สอนก่อน สมัยที่ตัวเองเป็นครูผู้สอนนั้นก็ เป็นโรงเรียนเล็กๆ เป็นโรงเรียนเล็กๆที่เป็นโรงเรียนที่มี ตำแหน่งผู้บริหารมีการโยกย้ายกันบ่อยบ่อยมาก จนกระทั่งตัวเราได้รับการแต่งตั้งให้รักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ในสมัยนั้น แล้วก็สืบเนื่องจากว่าตัวเราเองนะ ได้เป็นครูโดยไม่ได้เรียนทางวิชาชีพครูมาก่อน ดังนั้น จึงทำให้ตัวเองเนี่ยจะต้องมีการขวนขวายที่จะต้อง ศึกษาข้อมูลว่าไอ้การที่จะเป็นครูที่ดีการที่เป็นผู้บริหารที่ดีเนี่ยเป็นอย่างไร ประกอบกับ ในขณะที่เราเป็นครูสายผู้สอนนั้น เราผ่านทั้งผู้บริหารที่มีคุณภาพที่ดี ทั้งผู้บริหารที่มี หลักการบริหารจัดการที่เราไม่พึงพอใจเท่าไหร่นัก มันก็คละเคล้ากันไปทำให้เรานั้นมีประสบการณ์ในการเรียนรู้ว่าการที่เป็นผู้บริหารที่ดีควรเป็นอย่างไร จากนั้นตัวเราเองก็ทำการศึกษาทั้งวิชาชีพครูและศึกษาในเรื่องของระเบียบกฎหมายตามหลักการบริหารการศึกษาเลย จึงได้ความรู้ได้องค์ความรู้มาในการบริหารจัดการในการบริหารการศึกษา
แล้วก็อยากจะสอบถามท่านผอ.ครับว่าท่านผอ.มีวิธีการปฏิบัติงานอย่างไรบ้างครับที่ใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียน
ครับ คือหลักโดยทั่วไปนะต้องบอกว่าเราต้องยึดในการบริหารยึดหลักธรรมาภิบาลมาก่อนโดยการที่ตัวเราเองจะต้องไปศึกษาข้อมูลในเรื่องของหลักในการบริหารจัดการตามศาสตร์ของการบริหารจัดการศึกษาให้ได้ซะก่อน แล้ว การที่เรามาเป็นผู้บริหารเนี่ยตัวเราเองต้องมีความเป็นธรรมหลักในการบริหารจัดการเนี่ยเราต้องยึดหลักของกฎหมายระเบียบของทางราชการเป็นหลักในการบริหารจัดการแล้วเราถึงจะใช้คุณธรรมจริยธรรมมาพิจารณาประกอบการพิจารณาในการทำงานนะครับ หลักของธรรมาภิบาล ก็มีอยู่ว่าเราเองนะควรต้อง ยึดตามระเบียบ กฎหมายของทางราชการเป็นหลัก แล้วใช้กระบวนการมีส่วนร่วมในการทำงาน การที่เป็นผู้บริหารที่ดีนั้นนะผู้บริหารจะต้อง มีทั้งองค์ความรู้ ที่สามารถจะพาคิดพาทำแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ร่วมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาได้ครับ
ขออนุญาตสอบถามท่านผอ.อีกหนึ่งประเด็นครับ ในเรื่องของสิ่งที่ท่านผอ.ปฏิบัติงานได้ดี หรือเป็น best practice ในการเป็นผู้นำของท่านผอ.ในการบริหารครับ ท่านผอ.มี best practice ในการบริหารยังไงบ้างครับ
อันที่หนึ่งก็คือใช้รูปแบบการมีส่วนร่วมของการทำงานเพราะว่าการบริหารจัดการเนี่ย บางครั้งเราอยู่ในสถานศึกษาที่มีความไม่พร้อมไม่สมบูรณ์ในการทำงานต่างๆเนี่ย งบประมาณที่เราได้รับก็ดีหรือ ทรัพยากรในการบริหารจัดการในโรงเรียนของเราที่เรามีเนี่ยไม่เพียงพอ ดังนั้นกระบวนการมีส่วนร่วมมีความสำคัญอย่างยิ่งกระบวนการส่วนร่วมตรงนี้หมายถึงว่า กระบวนการส่วนร่วมภายในองค์กรกับกระบวนการส่วนร่วมที่ดึงเอาเครือข่าย กับผู้ อุปถัมภ์ ของเราที่เราคิดว่าเขามีความสนใจที่จะร่วมกันในการพัฒนาจัดการศึกษากับเราเราก็ไปดึงเอา ผู้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาเข้ามา ที่สำคัญที่สุดคือนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการเพราะหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะทำให้ตัวเรานั้นมีความรอบคอบมีองค์ความรู้มีคุณธรรมจริยธรรมอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ท่านผอ.ครับ ขอรบกวนท่านผอ.ขยายความของโลตัสโมเดลที่ท่านผอ.ใช้เป็นนวัตกรรมในการบริหารงานของท่านผอ.สักเล็กน้อยครับ
โลตัสโมเดลก็ประกอบไปด้วยตัว L เนาะตัว L คือ leadership leadership คือความเป็นผู้นำตัวผู้บริหารของเราเนี่ยตัวเราเองต้องเป็นผู้นำก่อน ผู้นำตรงนี้หมายถึงว่า เราต้องเป็นผู้นำแห่งการเรียนรู้ตัว O คือ organization organization ตัวนี้หมายถึงว่าการจัดองค์กรให้พร้อมให้พร้อมตรงนี้หมายถึงว่าให้พร้อมบริการในการจัดการศึกษา ส่วนตัวที่3คือ ตัว T คือ teamwork เราต้องสร้างทีมงานขึ้นมาให้เป็นทีมงานที่มีความเข้าใจรู้บทบาทซึ่งการว่าบทบาทไหนเป็นผู้นำบทบาทไหนคือผู้ตาม ตัว U นะครับ Unity Unity หมายถึงว่า ความโดดเด่นหรือพลังงานต่างๆของเราที่เรามีอยู่เราควรคัดเลือก ดูความเหมาะสมพิจารณาดูว่า องค์กรของเราหรือโรงเรียนของเราเราจะเอาจุดไหน มาเป็นจุดเด่นในการจัดการบริหารของเรา ส่วนตัว S นะครับตัว S ก็คือ Standard ถ้าเราทำ สิ่งที่กล่าวมาแล้วไม่ว่าจะเป็นตัว L ก็ดี ตัว O ก็ดีตัว T ก็ดีตัว U ก็ดีถ้าทำได้ตามที่เราคาดหวังมาแล้วแน่นอนครับตัว S คือ Standard ความเป็นมาตรฐานความบรรลุ ถึงเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้ดังนั้นแล้วตัว S เนี่ยจะทำให้องค์กรของเรามีความมาตรฐาน
จากการดำเนินงานที่ผอ.ได้เล่าขึ้นมานะครับท่านผู้อำนวยการได้ประสบปัญห อุปสรรคพบเจอ อุปสรรคอะไรบ้างครับ
โอ้ปัญหาอุปสรรคเยอะมากครับเนื่องจากว่าเป็นผู้บริหารที่ ได้รับชื่อว่าเป็นผู้บริหารนักพัฒนา ดังนั้น เมื่อเราไปอยู่โรงเรียนใดก็แล้วแต่สิ่งใดที่เราคิดว่า มันไม่เหมาะมันไม่ควรไม่ว่าจะเป็น เรื่องปัจจัยพื้นฐานในการบริหารที่เป็นทรัพยากรที่มีความจำเป็นในการบริหารจัดการถ้าไม่มีต้องแสวงหามาหรือวัฒนธรรมองค์กรที่มันไม่ดีไม่ถูกต้อง เราก็ต้องแก้ปัญหาต้องปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรของการทำงานถ้าเราไม่ทำตรงนี้แล้วเนี่ย การทำงานของเราที่มี นวัตกรรมโลตัสโมเดลไปนะก็จะติดติดขัดขัดไม่ราบรื่นเท่าที่ควรถ้า ปัจจัยในการบริหารนะครับปัจจัยในการบริหารไม่ครบไม่สมบูรณ์แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลายเป็นอุปสรรคและปัญหาในการบริหารทันทีดังนั้นแล้ว ปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นก็จะ คลี่คลายไปก็ด้วยการใช้โลตัสโมเดลในการบริหารจัดการแก้ปัญหานั้นๆนั่นแหละครับ
ท่านผู้อำนวยการมีข้อเสนอแนะนะครับ ในการที่จะเพิ่มเติมในการปฏิบัติงานให้กับ ผู้ที่ได้ศึกษาหรือว่าจะเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ
ถ้าจะเป็นคำแนะนำเนื่องจากว่าการจัดการศึกษาสมัยนี้เนาะ โลกของโซเชียล มีความจำเป็นอย่างยิ่งดังนั้น ตัวผู้บริหารเอง จะต้องมีประสบการณ์ในเรื่องของนอกจากมีประสบการณ์ในเรื่องของการบริหารจัดการแล้ว ก็จะต้องมีความรู้ความสามารถในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆจะต้องเป็นผู้ที่มีความ เข้าใจ ดึงเอานวัตกรรมต่างๆดึงเอาเทคโนโลยีต่างๆมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการให้ดีอย่างยิ่ง
ครับในโอกาสนี้นะครับ ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ ท่านผู้อำนวยการชูศักดิ์ เนียมทองนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งน้อย ที่ท่านได้มาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ดีๆ ให้กับพวกเรานะครับ ได้รับชมเพื่อใช้เป็นแนวทางในการบริหารงานต่อไปครับ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆมีอะไรก็ติดตามข่าวสารได้ผ่านทาง YouTube สวัสดีครับ
Whoa. Yeah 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 โอ้โอ้สบายดีโอ้โอ้